เรื่องของเมืองเขมรที่เกี่ยวข้องกับสยามอาจดูเหมือนจบลงตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์แห่งกัมพูชา พระราชบุตรบุญธรรมของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตัดสินพระทัยขอความคุ้มครองจากฝรั่งเศสและตัดความสัมพันธ์กับทางกรุงเทพอย่างไม่เหลือเยื่อใย การโยกย้ายเมืองหลวงเก่าที่สยามตั้งใจให้จากอุดงมีชัยมาเป็นพนมเปญจบลงด้วยการที่สยามเสียดินแดนเขมรส่วนนอกในรัชกาลนั้น หลังจากนั้นพงศาวดารไทยก็แทบจะไม่กล่าวถึงราชสำนักเขมรอีกเลยจวบจนกระทั่งปีคริสต์ศักราชที่ 1906 ได้เกิดเหตุการณ์กดดันให้ครอบครัวขุนนางสยามสายสกุลอภัยวงศ์ต้องอพยพมาจากเมืองพระตะบองและสยามจำต้องสละเมืองเสียมราชอันเป็นที่ตั้งของมรดกโลกอย่างนครวัดอย่างอาลัยอาวรณ์ในปลายสมัยรัชกาลที่ 5วันที่ 23 มีนาคม คริสต์ศักราชที่ 1906 สยามและฝรั่งเศสตกลงทำสัญญาฉบับหนึ่งร่วมกัน ใจความสำคัญในสัญญามีผลให้สยามได้จังหวัดตราดคืน แต่ต้องสูญเสียเมืองพระตะบอง เสียมราช และศรีโสพลให้แก่ฝรั่งเศส ต่อมาในวันที่ 21 มิถุนายนปีเดียวกัน มีการให้สัตยาบันสัญญาฉบับนี้ โดยรัฐสภาฝรั่งเศส วันที่ 6 กรกฎาคมปีเดียวกันทางการของทั้งสองฝ่ายจึงรับและส่งคืนดินแดนให้แก่กันอย่างเป็นทางการทำให้ต้องสูญเสียนครวัดซึ่งตั้งอยู่ณเมืองเสียมราชไปด้วย ย้อนไปในสมัยอยุธยาช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 เมื่อนักองค์จันทร์กษัตริย์เขมรผู้เข้มแข็งและมีอำนาจที่สุดในยุคหลังนครวัดรุกล้ำดินแดนเข้ามาหลายครั้งกลายเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อถึงแม้จะสิ้นรัชสมัยของกษัตริย์องค์นั้นแล้ว ความกดดันจากเขมรในช่วงดังกล่าวเกิดขึ้นในระยะเดียวกับที่สยามเผชิญกับการคุกคามของพม่าจนต้องเสียกรุงศรีครั้งแรกในปีคริสต์ศักราชที่ 1569 แต่หลังจากที่พระเจ้าบุเรงนองกษัตริย์พม่าสิ้นพระชนม์ในปีคริสต์ศักราชที่ 1581 อำนาจของพม่าที่มีต่อสยามก็เสื่อมคลายลงเป็นโอกาสให้สยามได้หันมาต่อสู้อย่างเต็มที่ต่อการคุกคามจากเขมร โดยในปีคริสต์ศักราชที่ 1593 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงจัดทัพไปตีเขมรยึดได้เสียมราชจำปาสัก รวมถึงพระตะบองและโพธิสัตว์ เหตุการณ์ช่วงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระตะบองกลายเป็นศูนย์กลางอิทธิพลของสยามและเข้ามาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 และ 19 ปัญหาเขมรกลายเป็นชนวนสำคัญของการแข่งขันทางอำนาจระหว่างสยามกับยวนและดินแดนภาคตะวันตกของกัมพูชา โดยเฉพาะพระตะบองได้กลายมาเป็นฐานปฏิบัติการของสยามในการเข้าไปมีบทบาทในเขมร ในปีคริสต์ศักราชที่ 1780 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขณะยังดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้นำทัพไปปราบกบฏที่เมืองเขมร ในระหว่างนั้นได้เกิดความไม่สงบขึ้นในกรุงธนบุรี เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกต้องรีบยกทัพกลับทันทีเพื่อคลี่คลายสถานการณ์เขมรก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของเจ้าฟ้าทละหะมูผู้สำเร็จราชการเมืองเขมรและสมเด็จเจ้าพระยาซูขุนนางเขมร ด้วยความขัดแย้งภายในสมเด็จเจ้าพระยาซูได้แอบส่งจดหมายมายังสยามเพื่อขอให้ส่งพระยายมราชแบนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทให้เข้ามาช่วยปราบกบฏและจัดการปัญหาความไม่สงบในเขมร พระยายมราชแบนจึงได้นำทัพสยามเข้าไปยังเมืองพระตะบองเป็นครั้งแรก เจ้าฟ้าทละหะมูถูกจับกุมและประหารชีวิต จากนั้นพระยายมราชแบนจึงได้ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการเป็นการชั่วคราว ต่อมาประเทศเขมรได้แตกแยกกันเป็นกลุ่มก๊กต่างๆ ขณะเดียวกันก็เกิดสงครามแขกจามที่เตรียมยกทัพจะมาตีเขมรพระยายมราชแบนเห็นว่าไม่สามารถต้านทานได้จึงตัดสินใจพาเจ้านายเชื้อพระวงศ์เขมรที่เหลืออยู่รวมถึงนักองค์เองเจ้าชายพระองค์น้อยซึ่งมีพระชนษาเพียง10 ปี ลี้ภัยเข้ามาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารอยู่ในกรุงเทพ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อเชื้อพระวงศ์กัมพูชาเป็นอย่างมาก นักองค์เองทรงได้รับการชุบเลี้ยงให้เป็นพระราชบุตรบุญธรรมเพื่อให้เติบโตในราชสำนักสยามและได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างเหมาะสม นักองค์อีและนักองค์เภาเจ้าหญิงทั้งสองพระองค์ซึ่งเป็นพระเชษฐภคินีของนักองค์เองได้รับการอุปถัมภ์จากสมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาททรงรับไปเป็นพระสนมเอก ส่วนพระยายมราชแบนได้รับตอบแทนในความดีความชอบแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรต้นตระกูลอภัยวงศ์นับแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่ออำนาจแขกจามในกัมพูชาเริ่มเสื่อมลงเหล่าขุนนางเขมรจึงได้ส่งเรื่องมาขอให้สยามส่งตัวนักองค์เองรัชทายาทผู้ลี้ภัยกลับไปครองราชย์ในกัมพูชาแต่รัชกาลที่หนึ่งไม่ทรงอนุญาตเนื่องจากทรงเห็นว่านักองค์เองยังทรงพระเยาว์อยู่มากเกรงว่าจะมีอันตรายจึงโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนออกไปทำหน้าที่รักษาการกรุงกัมพูชาแทนณเมืองอุดงลือชัยตั้งแต่ปีมะโรงชศกตรงกับปีคริสต์ศักราชที่ 1784 ต่อมาเมื่อนักองค์เองทรงเจริญพระชนษาและผนวดเป็นพระภิกษุแล้วรัชกาลที่หนึ่งจึงทรงเห็นว่าถึงเวลาอันสมควร จึงโปรดเกล้าให้ออกมาครองราชย์ในเขมรสืบต่อมาโดยได้รับพระราชทานพระนามว่าสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี การที่สมาชิกในราชวงศ์เขมรเข้ามามีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับราชวงศ์จักรีทั้งทางตรงคือนักองค์อีและนักองค์เภาที่ได้รับสถาปนาเป็นพระสนมเอกในกรมพระราชวังบวรและทางอ้อมคือนักองค์เองได้รับสถาปนาเป็นพระราชบุตรบุญธรรมในรัชกาลที่หนึ่งทำให้เชื้อพระวงศ์เขมรถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่จะส่งโอรสธิดาเข้ามาฝากตัวในราชสำนักสยาม นับแต่นั้นมาพระเจ้าแผ่นดินไทยจึงกลายเป็นผู้อุปถัมภ์และแต่งตั้งกษัตริย์เขมร ความสัมพันธ์ทางการเมืองแบบพ่อปกครองลูกทำให้เกิดความผูกพันทางจิตใจ กลายเป็นความจงรักภักดีระหว่างสองราชอาณาจักร กษัตริย์เขมรหลายพระองค์เคยเสด็จมาพำนักและเจริญพระชนษาในกรุงเทพสืบสันตติวงศ์ต่อกันมาในเวลานั้นมีสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดีหรือนักองค์เองสมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดีหรือนักองค์ด้วงพระโอรสในนักองค์เองสมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์หรือนักองค์ราชาวดีพระโอรสในนักองค์ด้วงและสมเด็จพระศรีสวัสดิ์หรือนักองค์ศรีสุวัตพระอนุชาในสมเด็จพระนโรดมทุกพระองค์ล้วนเติบโตในราชสำนักสยาม ทำให้มีความคุ้นเคยกับวัฒนธรรมประเพณีและการเมืองของสยามเป็นอย่างดี การแต่งตั้งเจ้าเมืองในสมัยโบราณสืบเนื่องมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวแต่จะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของบุคคล และสภาพท้องถิ่นเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่แล้วพระเจ้าแผ่นดินมักทรงแต่งตั้งราชวงศ์หรือข้าราชการคนสำคัญออกไปปกครองหัวเมืองต่างๆเพื่อให้มีอำนาจเบ็ดเสร็จแทนพระองค์ผู้ได้รับแต่งตั้งมักเป็นผู้เข้มแข็งในการรบทัพจับศึก จะเห็นได้ว่าเจ้าเมืองเก่าๆมีชื่อเกี่ยวข้องกับตำแหน่งทางการทหารเกือบทั้งสิ้น เมื่อบ้านเมืองสงบลงและภาวะสงครามลดน้อยลงตามกาลเวลา เกณฑ์ในการแต่งตั้งเจ้าเมืองก็ได้เปลี่ยนไปจากเดิมผู้ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าเมืองมักเป็นผู้มีความสามารถในการหาผลประโยชน์ให้แก่ท้องพระคลังหลวงและเป็นที่ยอมรับนับถือจากชาวบ้าน ระบบการแต่งตั้งเจ้าเมืองในลักษณะนี้เรียกว่าประเพณีกินเมืองเป็นระบบการปกครองที่เจ้าเมืองหรือผู้มีอำนาจในท้องถิ่นมีสิทธิ์ในการเก็บภาษีอากรและผลประโยชน์จากราษฎรในพื้นที่ที่ตนปกครอง โดยส่วนหนึ่งจะถูกส่งเข้ารัฐบาลกลางและอีกส่วนหนึ่งจะถูกนำไปใช้เป็นค่าตอบแทนและค่าใช้จ่ายในการบริหารบ้านเมืองนั้นๆ นอกจากนั้นในสมัยก่อนยังมีการปกครองหัวเมืองอีกประเภท เรียกว่าหัวเมืองประเทศราช ซึ่งเป็นเมืองต่างชนชาติต่างภาษาอยู่ชายแดนติดต่อกับประเทศอื่นหัวเมืองเหล่านี้มีเจ้าเมืองซึ่งเป็นเจ้าพระยาหรือเจ้านายของชนชาตินั้นๆเป็นผู้ปกครองตามจารีตประเพณีท้องถิ่น แต่ผู้ที่เป็นเจ้าเมืองจะต้องเข้ามาทูลขอให้พระเจ้าแผ่นดินทรงตั้ง และเจ้าเมืองนั้นจะต้องถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทอง กับเครื่องราชบรรณาการทุก3 ปีต่อครั้ง หากหัวเมืองประเทศสลาดใดไม่ปฏิบัติตามธรรมเนียม พระเจ้าแผ่นดินจะทรงแต่งตั้งขุนนางจากส่วนกลางออกไปปกครองแทน เช่นในกรณีของหัวเมืองเขมร ที่ในรัชสมัยของรัชกาลที่1โปรดเกล้าให้ขุนนางไทยออกไปกินเมือง เพื่อตอบแทนความดีความชอบของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบน ที่ได้ช่วยให้สถานการณ์ในกัมพูชาสงบลง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จึงได้ทรงขอเมืองพระตะบองกับเมืองเสียมราช ให้พระยาอภัยภูเบศรครอบครอง เป็นบำเหน็จรางวัลและให้ขึ้นตรงต่อกรุงเทพโดยตรง เพื่อคอยคุ้มครองประเทศเขมรอย่างใกล้ชิด สมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี หรือนักองค์เอง ก็ทรงยินดียกเมืองพระตะบองกับเสียมราช รวมทั้งนครวัดและนครธม ถวายตามพระราชประสงค์ ตั้งแต่นั้นมาเขมรจึงถูกแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่ขึ้นกับสยามโดยตรง เรียกว่าเขมรส่วนใน ประกอบด้วยหัวเมืองหลัก คือพระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล โพธิสัตว์ และอุดงฤาชัย มีเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบนเป็นเจ้าเมือง ส่วนที่เหลือเรียกเขมรส่วนนอก คือหัวเมืองตั้งแต่พนมเปญไปจนจรดเขตแดนภาคตะวันออกติดชายแดนยวน มีเจ้าเขมรปกครองต่างหาก ประเพณีกินเมืองสิ้นสุดลงภายหลังปีคริสต์ศักราชที่ 1892 เมื่อเกิดการปฏิรูปการปกครองขึ้น การกินเมืองของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบน มีลักษณะพิเศษที่ต่างออกไปจากระบบปกครองทั่วไป แม้จะขึ้นตรงต่อกรุงเทพ แต่เพราะเป็นเมืองเขมร จึงโปรดให้ปกครองกันเองตามจารีตประเพณีดั้งเดิมของเขมร และให้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบน เก็บภาษีอากรใช้จ่ายในการปกครองแต่เพียงผู้เดียว ตำแหน่งเจ้าเมืองพระตะบอง ซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองเขมรส่วนใน จึงตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของลูกหลานเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแบน ต้นสกุลอภัยวงศ์ตลอดมาอย่างยาวนานรวมเวลา 112 ปี